หรือนี่มันจะเป็นอาถรรพ์ของคณะเป็ดเชิญยิ้มกันนะ คณะตลกเป็ดเชิญยิ้ม ตำนานตลกที่หลายคนจดจำ แต่กลับมีหลายเรื่องที่น่าสงสัย เมื่อหนูเชิญยิ้ม และตูมตามเชิญยิ้ม ตัดสินใจออกไปตั้งทีมใหม่เป็นของตนเอง แต่กลับไปเพราะว่ามีปัญหาด้านชีวิตส่วนตัว ทั้งคู่ไม่ได้ออกจากคณะเพราะความดัง เหมือนกับกรณีของเต่าเชิญยิ้มนะครับ แต่เกิดจากปัญหาด้านชีวิตส่วนตัว ที่ทำให้พวกเขาต้องเลือกแยกทางครับ โดยเฉพาะหนูเชิญยิ้ม ที่หลายคนมองว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากออกไปทำคณะจริงๆ แต่การตัดสินใจแยกตัวเองไปนั้น เป็นเพราะเขารู้สึกเกรงใจหัวหน้าคณะ และไม่อยากสร้างความลำบากให้กับทีม และนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของวงการตลกไทย ที่ไม่ได้มีเพียงแค่เสียงหัวเราะ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวชีวิตส่วนตัว แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้คืออาถรรพ์หรือแค่ทางแยกในชีวิตของพวกเขา ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องคอมเมนต์ครับ